สวัสดีผู้ติดตามช่องลุงศักดิทำมาหากินช่องแห่งข้อมูลข่าวสารสาระและความบันเทิง สำหรับคลิปนี้สิมาเว้าเรื่อง ตำนานความรักสามเส้าระหว่างคนกับพญานาค ที่น่าสนใจส่ำใดมาติดตามรับชมได้เลยนะครับ มีตำนานเล่ากันมาต่อกันเป็นทอดๆ ตั้งแต่สมัยโบราณตำนานนี้เกิดอยู่ทางภาคเหนือ อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ มีคู่พญานาคผัวเมียคู่หนึ่งที่เฝ้าหุบเขาแห่งหนึ่ง ผ่านไปหลายพันปี และบ้านเมืองเริ่มเจริญเข้ามาผู้คนเริ่มลุกล้ำเข้าไปในหุบเขาเพื่อใช้เป็นพื้นที่ทำมาหากินปลูกพืชผักผลไม้ปลูกข้าวกันแน่ พญานาคเกศซึ่งเป็นเป็นสามีได้แปลงกายเป็นมนุษย์เพื่อเข้าไปในหมู่บ้านเพื่อส่งสารถึงมนุษย์ให้หยุดลุกล้ำเข้าไปในป่าลึก ขณะที่เดินทางเข้าไปในหมู่บ้านนาคเกศ ได้ตกไปในหลุมดักสัตว์ที่นายพราน เขาเฮ็ดขึ้น พญานาคเกศพยายามร้องขอความช่วยเหลืออยู่หลายมื้อแต่ก็บ่มีไผได้ยินจนหมดแรงสลบไปเมื่อพญานาคเกศฟื้นขึ้นมา เขาก็เห็นนายพรานที่มากับบุตรสาวที่เขาขุดหลุมดักสัตว์ไว้มากับลูกสาวพร้อมกับขอขมา ที่ขุดหลุมล่อสัตว์เฮ็ดให้พญานาคเกศตกลงไป และเลี้ยงข้าวปลาอาหาร พญานาคเกศเข้าไปพักฟื้นในหมู่บ้าน ลูกสาวของพรานป่าชื่อว่าแก้ว มีความงดงามและมารยาทดีสมเป็นกุลสตรีไทยผิวพรรณผุดผาดผ่องใส กิริยามารยาทดีเธอมีกำหนด ที่แต่งงานกับ เจ้าพญาหัวเมืองอีกเมืองหนึ่งซึ่งมีกำหนดการอีกประมาณหนึ่งเดือน นาคเกศได้ลุ่มหลงในความงามของนางแก้ว นางแก้วเองก็รู้สึก คือกันกับ พญานาคเกศ และมักหลบ สายตาผู้คน ไปเกี่ยวผ้าราศีกันอยู่ในป่าแต่ก็บ่พ้นสายตา ของภรรยา นาคเกศ ที่ชื่อว่า นางพญานาคสารซึ่งแอบดูอยู่เงียบๆและมื้อหนึ่งพรานป่าได้เข้าไปในป่าล่าสัตว์ เขาก็เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่ม สั่นไหวอยู่ตรงต้นไม้ คิดว่าเป็นสัตว์ป่าจึงเงื้อธนู เพื่อสิยิง ไปตรงที่สัตว์นั้นอยู่ แต่พอเพ่งมองไปอีกปรากฏว่าพบรูปร่างของ บุตรสาวเจ้าของซึ่งตอนนั้น เปลือยเปล่า กำลังเสพสมอยู่กับนาคเกต ซึ่งตอนนี้แปลงกายเป็นพญานาคแล้ว และหลังจากเสพสมกันเรียบร้อย นางแก้ว ก็ได้เสียชีวิต เป็นร่างไร้วิญญาณไปแล้ว ทำให้พรานป่าโกรธเกรี้ยวเป็นอย่างยิ่งและจับตัวนาคเกตเข้าไปในหมู่บ้าน ทางด้านนางพญานาคสารเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดและได้เดินตามเข้าไปในหมู่บ้านร้องขอชีวิตของสามี แลกกับ เส้นผมของเจ้าของเพื่อใส่เป็นยาอายุวัฒนะแต่ถ้าเสียเส้นผมไปแล้ว ชีวิตของนางพญานาคสารก็สิเหลืออีกมื้อหนึ่ง พรานป่าเห็นจังสันก็รู้สึกสงสารเป็นอย่างยิ่งแต่ด้วยความโกรธเกรี้ยวพรานป่า จึงเลือกตัดเอาเส้นผมของ พญานาคเกต แล้วปล่อยตัวไป ทางพญานาคเกตรู้สึกอับอายและสำนึกผิดกับนางพญานาคสารเป็นอย่างยิ่ง แม้อายุเจ้าของสิเหลืออีกมื้อหนึ่ง ก็ได้แปลงกายเป็นหิน อยู่ใต้สระบัว จนอยู่มาถึงทุกมื้อนี้ หนองบัวดังกล่าวนี่ อยู่ที่ดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดเชียงใหม่แห่งหนึ่ง คำว่าดอยสะเก็ด ก็เพี้ยนมาจากสะเกต หรือเส้นผมของ พญานาคเกตนั่นเอง ก็เป็นตำนานที่เล่ากันมา ตั้งแต่สมัยโบราณเรื่องประวัติของดอยสะเก็ด ซึ่งมีหลักฐานเป็นดอยสะเก็ด และหนองบัว ที่อยู่ในจังหวัดเชียงใหม่ถ้าใครสนใจ อยากไปเบิง ก็สามารถเข้าไปรับชมได้ ใครมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนำไว้เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปคลิปหน้ามาพบกันใหม่สวัสดีครับ